สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ค่ะ เพื่อนๆก็ทราบผลหวยฮานอยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลฮานอยก็ออกกันแล้วนะคะ ในวันที่ 27 นะคะพฤษภา หวยฮานอยก็ออกแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ติดตาม สูตรนะคะ ในวันที่ 27 พฤษภานะคะ ก็ มาออกกันในสาย ออกกันที่ ข้างบนนะคะ 5 5 6 1 นะคะ ข้างล่าง 03 นะคะ ก็ขออภัยในกับเพื่อนๆนะคะที่ ในสูตรของเรา ไม่ได้ที่แอดไม่ได้แต้มสีให้เพื่อนๆก็คือที่03นะคะก็ขออภัยนะคะ แอดแต้มที่31 32นะคะ แต่แอดไม่ได้แต้มที่330ให้กับเพื่อนๆก็ขออภัยนะคะ เราเข้ากันที่30นะคะเพื่อนๆ เราถูกเลขล่างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันสูตรใหม่นะคะกับสูตรฮานอยนะคะในวันที่28นะคะ เราถูกที่03นะคะ แต่ไม่ได้ถูกในชุดที่เราแต้มสีเขียวนะคะก็ขออภัยเพื่อนๆนะคะ ก็ถูกเป็นที่1 2 3 4 5 งวดแล้วนะคะกับ ฮานอยนะคะสูตรที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรในวันที่28กันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทำสูตรกันในวันที่28นะคะ เราจะใช้เลข0บวกกับ8นะคะ ค่ะ0บวก8มีค่าเท่ากับ8นะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะ เป็น9เป็น0นะคะ เราจะเอา0มาบวกกับ5นะคะ เดี๋ยวขอหาปากกาแดงแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ เราจะเอา0มาบวกกับ5นะคะ คงที่ ก็จะได้เป็น0บวก5ก็จะได้เป็น5นะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะเป็น6เป็น7เป็น8นะคะ เราก็จะได้เลขมีประมาณนี้นะคะ จะขยายเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ก็จะได้เป็น5 6 7 8นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ คู่ชุดที่8นะคะ85 86 87และ88นะคะ ชุดที่9นะคะ95 96 97 98นะคะ และชุด0นะคะ05 06 07และ08นะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันในวันที่28นี้นะคะ กับเลขฮานอยนะคะ เดี๋ยวแอดจะ ตัดเลขให้กับเพื่อนๆนะคะ เขียนเว้นห่างกันนิดนึงนะคะขออภัยนะคะเพื่อนๆจะตัดเลขกันนะคะ นะคะ นี่เราจะเป็นสถิติอันเก่าของเรานะคะที่เราทำกันไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเลขกันนิดนึงนะคะ เราจะตัดกันที่ โทษนะคะ ที่ติด3ติด4ติด5กันนะคะ ก็จะติดอยู่ไม่กี่ตัวเองนะคะเพื่อนๆ จะติดกันอยู่แค่85นะคะ95นะคะ และ05นะคะ เราจะเอาติด6อีกหนึ่งนะคะ ติดสาย6นี่ด้วยนะคะก็คือ86 96 06นะคะ2 4 6 6แล้วนะคะ เราจะเล่นกันประมาณนี้นะคะ6ชุดนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในสูตรฮานอยนะคะสูตรที่1นะคะ เราจะเล่นกันแค่6ชุดนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเรามารอลุ้นกันตอนเย็นนะคะ ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินในการคำนวณสูตรนะคะ ที่แอดให้เล่นสาย6เพราะว่ามันยังติด61นะคะเพื่อนๆ561นะคะ เราก็จะเล่นเน้นกันในที่สาย86 96 06นะคะ และ หลักร้อยคือ5ใช่ไหมคะมันยังติดที่85 95 05เราคิดว่าในสาย5นี้อาจจะมานะคะ ไม่สาย5ก็สาย6นะคะ สองสายนี้นะคะจะมานะคะเพราะว่ามันอยู่ในหลักร้อยนะคะ หลัก10กับหลักร้อยหลักร้อยกับหลัก10นะคะคือบนนะคะ คิดว่าน่าจะมา แต่ว่าติด0อยู่ก็ไม่แน่นะเพื่อนๆอาจจะมาล่างด้วยนะคะ เพราะว่า อันเลขล่างมันออก03ใช่ไหมคะมันจะติด05 06 07 08แต่แอดคิดว่าน่าจะมา05 06นะคะ เพราะว่าในสายตัดมันไม่มี78นะคะเพื่อนๆมันติดที่สาย5นะคะ ส่วน3กับ4ไม่มีในนี้เลยนะคะ ก็เอาเป็นเล่นที่สาย5กันนะคะคือ85 95 05ส่วนตัวนี้เป็นตัวรองนะคะคือตัวกันก็คือ86 96 06นะคะเพื่อนๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ